โลกพัฒนา ที่เรียกว่า Develop ดูจะเพื่อจุดจบเสียมากกว่า หรืออย่างน้อย ให้จบเร็ว กว่าธรรมดา นึกแล้วพาอนาจใจ ใครท้วงติ่ง เร่งพัฒนา เหมือนเร่งฆ่าให้ตัวตาย ทรัพย์ธรรมชาติวอดวาย คล้ายกับวิ่ง ผลได้มา เพ้อกว่าความเป็นจริง จนยุ่งขิงกันไปหมด อดเยือกเย็น โลกพัฒนา วัตถุเหลือเหนือคุณธรรม ไม่อิ่มหนำไม่คิดเปลื้อง พวกเรื่องเหม็น เรื่องอวกาศ เรื่องอาละวาด เกินจำเป็น ยิ่งโลดเต้น ยิ่งสุมโศก โลกพัฒนา ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรมจงมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจาก สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัด พัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 แรม 1 ค่ำเดือน 5 เป็นวันสงกรานต์ประเพณีไทย บทกลอนตอนต้นพูดถึงเรื่องของโลกพัฒนา โลกที่หมุนไป สังกระแปลว่าเคลื่อนไปหมุนไปโคจรไปของโลก เหตุที่ขึ้นว่าโลกพัฒนานี้ก็ต้อง ระวังการพัฒนา เพราะ ช่วงเวลานี้ โลกมนุษย์ทำท่าจะมีปัญหา ทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ เรื่องของปัญหาระดับประเทศระดับโลก เรื่องของในประเทศ ปัญหาสังคมต่างๆมากมาย ธรรมะวันนี้จึงจะมาคุยกันเรื่องของ ปัญหาของโลก แล้วก็ไม่ลืม ที่จะกล่าวถึงวันสำคัญตามประเพณีไทยของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ คนไทยทั่วประเทศ มีความสุข แต่ว่าในความสุขนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย สงกรานต์ของไทยมีมายาวนาน หากพูดถึงสงกรานต์คนก็จะนึกถึง การสาดน้ำเล่นน้ำ การรดน้ำขอพรจากญาติผู้ใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของประเพณีไทย ทำให้คนเรา มีความสุข ในการอยู่ร่วมกัน แล้วก็สร้างวัฒนธรรมที่ดีงาม สืบทอดสืบต่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปัจจุบัน อย่างที่กล่าวว่า คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต สังกรานติหมายถึงการโคจรของดวงอาทิตย์ จากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่ง ดั้งเดิมก็ตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ในประเทศไทยก็แหละอยู่ช่วงนี้ เดือน เมษายน ซึ่งเดือนเมษายนดวงอาทิตย์โคจรมาอยู่ใกล้กับโลกมากที่สุด แหล่งภาษาใต้บ้านเรา บางคนบอกว่าดวงอาทิตย์โยตรงหัวเป้ง <laughs> โยตรงหัวเป้งก็เลยร้อนมาก เดือนสงกรานต์นี่เดือนหน้าร้อน แต่ว่าปีนี้ ทั้งพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ทั้งจาก หมอดูที่มีชื่อเสียงระดับประเทศก็ทำนายทายทักว่า อาจจะมีบางพื้นที่บางจังหวัด เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมในช่วงสงกรานต์ อย่าง พยากรณ์อากาศก่อน ภาคอื่นจังหวัดอื่นนั้น ญาติโยมก็ติดตามข่าวแล้วกันวันนี้จะพูดถึงภาคใต้สองฝั่ง วันมหาสงกรานต์วันนี้วันพรุ่งนี้นี่อากาศบางพื้นที่ร้อนแต่ว่าพัทลุงจะมีฝนตกหนัก ฝั่งตะวันออก นะหรือว่า หลังจากออกอากาศนี้ไปแล้วก็ไม่แน่ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงของ ทิศทางลมหรือเปล่าหรือว่า ฝนจะตกไม่ตกบาง อำเภอบางพื้นที่ นะ ก็ ไล่มาตั้งแต่โน่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส มีฝนฟ้าคะนองกระจาย ทั่วไป อุณหภูมิก็ ต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส สูงสุดร้อนสุดก็ 37 องศาเซลเซียส ความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเขาว่าอย่างนั้นพยากรณ์อากาศ นะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน ก็ฝนมากกว่าบ้านเรา นะ นี่แหละเรื่องของพยากรณ์อากาศ ส่วนกรุงเทพนี่ตอนนี้ก็ยังเป็นห่วง ตึกสตง.ที่ถล่ม เมื่อ2วันที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่มูลนิธิ หรือว่าผู้ที่ไปร่วมกันช่วยเหลือ กู้ภัยตรงนั้น ก็ได้ช่วยชีวิต อีก2ชีวิตให้รอดได้ ก็เป็นเรื่อง บางคนใช้คำว่าปาฏิหาริย์ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะธรรมชาติของคนนี่อดน้ำอดอาหาร7วัน10วันก็ไม่น่าจะรอดแต่ คนนี้ถือว่ามีบุญเก่าช่วยให้รอดชีวิตได้นะ10กว่าวันนะ เกือบครึ่งเดือนแต่มีชีวิตอยู่ได้ นะก็ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยที่บอกว่าโลกมันมีความเปลี่ยนแปลง ส่วนอุณหภูมิก็ มีฝนตกนิดหน่อยนะกรุงเทพแล้วก็อากาศก็ร้อนตามฤดูกาล นะ ฉะนั้น สงกรานต์ทุกปีเราควรทำอะไร แต่ก่อนอื่นนี้เราควรจะภาคภูมิใจว่าสงกรานต์ในประเทศไทยโด่งดังไปทั่วโลกนะ จริงๆก็เป็นรู้จักมาหลายปีแล้ว ด้วยว่า วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์นี่ได้รับ ให้ มีการยกย่องระดับโลก นะ องค์การ ยูเนสโกนี่ หรือว่า องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้สงกรานต์นี่เป็นวันสำคัญ ของโลกด้วยนะ แต่มันมีชื่อเรียกหลายชื่อ เราคงเคยได้ยินคำว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เมื่อ2ปีที่แล้วนี่มโนราใช่ไหมได้รับการยกย่องเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก ที่จับต้องไม่ได้ บางคนก็เรียก การได้รับการเชิดชูยกย่องอย่างนี้ว่าเป็นวัฒนธรรมประเภทนามธรรม มรดกวัฒนธรรมทางจิตใจ มรดกวัฒนธรรมที่ไม่เป็นวัตถุ มรดกวัฒนธรรมที่ไม่ใช่กายภาพ มรดกวัฒนธรรมทางอกายภาพ มรดกวัฒนธรรมไร้รูปลักษณ์ เนี่ย ซึ่งต่อมาคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้บัญญัติศัพท์ใหม่ขึ้นมาเรียกว่า มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ องค์การยูเนสโกก็ได้ยกย่องแล้ว แล้วก็มีมานาน ตั้งแต่คริสต์ศักราช 2003 เราก็ จึงควรภาคภูมิใจ นะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็แบ่งประเภท ต่างๆเอาไว้นะ เช่นการแสดง ประเพณีวัฒนธรรมมุขปาฐะ หรือว่าศิลปะการแสดง แนวทางปฏิบัติของสังคมพิธีกรรมงานเทศกาลต่างๆความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล งานฝีมืองานช่างดั้งเดิมอะไรพวกนั้น ประเทศไทยนี่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรม แล้วก็4รายการ เป็นต้นว่าเรื่องของโขน เมื่อปี 2561 การนวด ของไทย นวดแบบไทย เช่นนวดวัดโพนวดไทยโบราณนวดแผนไทย ปี 2562 มโนราปี 2564 สงกรานต์นี่ปี 2566 ญาติโยมก็จึง ควรภาคภูมิใจในส่วนนี้ นะ ฉะนั้นวันนี้ ใน วาระของเทศกาลสงกรานต์เราควรจะทำอะไรดีก็ทุกๆปี เวลาเทศกาลงานบุญสิ่งแรกที่เราควรทำมาตอนเช้า ก็คือการตักบาตร ตักบาตร ปรารภ สิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิต นี่พูดถึงมงคลชีวิตนี่คุณแม่เคลื่อนฟังอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ฟังอยู่ไหมปกติฟังทุกวัน <laughs> เมื่อวันที่11ที่ผ่านมานี่ คุณแม่เคลื่อนพันนายั่งณปัตลุง <laughs> ตำบลนาโย91ปี แต่ก็ยังแข็งแรง วันนั้นคุณแม่เคลื่อนนำขนมจีนมาถวายพระที่วัดบ้านสวน หลวงพ่อเจ้าวาดก็ อนุโมทนาบุญ ว่าขอให้มีชีวิตยืดยาวเหมือนเส้นขนมจีน แต่ท่านก็บอกว่าโอ้ยถ้ายาวมากแรงก็ไม่ไหวเหมือนกัน เจ็บอ่อนๆเอ็ดๆก็ไม่ไหว <laughs> แต่ถ้ายาวแล้วโยแข็งแรงอยากอยู่แต่ถ้าโยไม่แข็งแรงก็ไม่อยากอยู่ <laughs> อาตมาก็บอกว่า แก่ร้อยแล้วนะโยไปถึงร้อยแล้ว ท่านก็บอกว่าโอ้ยไม่รู้จะไหวหรือเปล่า วันก่อนก็มี งานทำบุญ ฉลองสงกรานต์ที่บ้านไสคำ ท่านก็บอกว่าไปไม่ไหวฝากทำบุญไปแล้ว อันนี้ท่านผู้ฟัง บุญทำได้ ทุกโอกาสที่เราปรารภไม่ว่าจะวันเกิดหรือว่าเทศกาลงานสำคัญ มีโอกาสก็ทำ นอกจากตักบาตรแล้ว ชาวไทยชาวพุทธเราก็จะนิยมในเรื่องของการ ทำบุญเจดีย์ทรายกองทราย วัดไหน ก็ทำได้ทุกวัดนะเพราะวัดเนี่ยโดยมากจะมีพื้นที่ ในการ ก่อเจดีย์ทรายนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือไม่ลืมพระอรหันต์ในบ้าน ก็คือพ่อแม่ปู่ตายายาย นี่ หลายๆบ้าน วันนี้หรือว่า 2-3 วันที่ผ่านมา ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านมีความสบายอกสบายใจเพราะลูกหลานที่อยู่ไกลๆเดินทางมาเยี่ยม บางบ้านก็อยู่3วัน5วัน7วัน บางบ้านก็มาวัน2วันก็ต้องลากลับไปทำงานอีก แต่อย่างไรก็ตามพ่อแม่ท่านก็ สบายใจ เมื่อลูกหลานมาแล้วก็มักจะนำของฝากของขวัญมาให้ท่าน แต่สำคัญก็คือ เรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของสุขภาพ ทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุผู้สูงวัยมีสุขภาพจิตดี ก็ใช้หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานี่เข้ามาร่วม เช่นว่า พาท่านไปทำบุญ ท่านที่พอเดินได้หรือว่านั่งรถเข็นได้ ก็พาไปสวดมนต์ไหว้พระ หรือถ้าดีวัดไหนมีการ ปฏิบัตินั่งสมาธินี่ก็ ปฏิบัติร่วมกับท่านก็ได้ เพราะร้อยวันพันปีโอกาสนานๆครั้งได้มาอยู่ร่วมกัน ถ้าได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันนี้จะดีต่อจิตใจมาก การขอพรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะอานิสงส์มันจะบังเกิด ได้บุญ ทุกคนเลยทั้งลูกหลานและก็พ่อแม่ ก็นึกถึงว่าตอนที่เรา อยู่ในท้องของท่านนี่ ก็เหมือนกับปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่เหมือนกันนะ นี่พอเรา เติบโตพ่อแม่ก็แก่ชรา ก็ควรจะตอบแทนท่านด้วยการนำท่านไปปฏิบัติธรรม ท่านจะได้อยู่ เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานตลอดไปนานๆนะ และก็ อีกอย่างหนึ่ง คนสูงอายุคนสูงวัยเนี่ย เมื่อสังขารร่างกายเปลี่ยนไปแล้ว ความคิด หรือว่า จิตใจก็จะเหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง สำนวนภาคใต้ก็บอกว่า ใครแก่นี่จะชอบของขมชมเด็กสาวเล่าความหลัง เก่งไรก้มก้มเก่ง เลี่ยง หรือว่านอ หยอดสะเดาอะไรแบบนั้นนำจุบ <laughs> คนเฒ่าคนแก่ชอบ เนี่ยก็เป็นธรรมชาตินะ แต่ความภาคภูมิใจของท่านก็จะมีเมื่อลูกหลาน ได้เอาอกเอาใจ เหมือนเรา ตอนเป็นเด็ก ถ้าได้รับการดูแลโอ้โหเอาอกเอาใจจากพ่อแม่เราก็จะรู้สึกอบอุ่นใจมีความสุข ยิ่งถ้าครอบครัวไหนบ้านไหนลูกประสบความสำเร็จในการศึกษา มีใบประกาศนียบัตร หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดี พ่อแม่ก็จะภูมิใจ เวลาคุยกับเพื่อนบ้านก็จะยิ้มปริ่มใจพอใจเกิดปีติ ฉะนั้นเราอย่าลืมว่าเวลานี้มันไวมากนะ สงกรานต์ปีหนึ่งปีใหม่ปีหนึ่ง ผ่านไปผ่านไปเทศกาลต่างๆผ่านไป คนสมัยก่อนก็เวลานี่ไวเหมือนกับติดปีกบิน นกนี่บินไปแล้วอาจจะบินกลับมาที่ต้นไม้เดิมแต่เวลานี้บินแล้วบินลับไม่กลับหลัง ผ่านไปเลย ฉะนั้นวันนี้ มีโอกาส ในการกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เราก็ควรจะ ทำความดีต่อท่าน หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็คือเช่น เรื่องของการตอบแทนด้วย ข้าวปลาอาหาร ของบริโภค หรือว่าของอุปโภคบริโภคทุกอย่างให้ พ่อแม่ได้รับความสุขในส่วนนี้ แล้วเราถ้าพอมีทรัพย์สินอยู่บ้าง พอมีทุนทรัพย์อยู่บ้างก็เลี้ยงเพื่อนฝูงบ้าง แสดงออกถึงน้ำใจ แต่ว่าไม่เลี้ยงให้เกินพอดีนะ คนไทยโดยมากพอพูดถึงเลี้ยงแล้วชอบ เกินพอดีเช่นไป ดื่มสุรายาเมา ร้องเพลงเต้นรำ บางครั้งก็นำพาไปสู่ความ เสียหายทะเลาะวิวาทวุ่นวาย เอาพอดี ก่อนหน้านี้ทุกๆปีจะเห็นคนทะเลาะกันเรื่องเปิดเพลงดัง แต่ว่าพักหลังนี่เริ่มลดลงเพราะเห็นประสบการณ์หรือว่าอุทาหรณ์สอนใจ ว่า ใจเขาใจเรานะ เขาก็ไม่อยากให้เรารบกวน แต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบสตริงบางคนชอบลูกทุ่งบางคนชอบเพลงร็อกเพลงแรป <laughs> ฉะนั้นไม่ต้องเปิดเพื่อคนอื่น ไม่รบกวนกัน เดี๋ยวนี้ปัญหานี้ก็ลดลงแล้ว เรื่องของการฉลอง เกินพอดี เอาทีนี้ เราก็มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นด้วยเรื่องของญาติพี่น้อง เรื่องของคนทั่วๆไป หรือแม้แต่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว นี่บางวัดบางพื้นที่นี่เขาทำความสะอาด แล่งภาษาบรรวา โกดบัว ช่วงสงกรานต์นี่เขาไปบังสกุลที่บัวกันนิมนต์พระสี่รูป อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปชิตวันรุชันติเตสังวูปสโมสุโข เนี่ยนึกถึงบรรพบุรุษด้วย บุพเปตพลี แล้วก็ ทำหน้าที่ ในความเป็นพลเมืองที่ดี เสียภาษีอย่างตรงไปตรงมา นี่พูดถึงภาษีตอนนี้ข่าวดังระดับโลก โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐ ไล่ขึ้นภาษีไปทั่วโลก จนในประเทศนี่ ประชาชนพลเมืองออกมาต่อต้าน ว่าทำให้เกิดความเสียหาย ต่างประเทศก็ต่อต้าน จีนญี่ปุ่นเกาหลี ก็ รู้สึกว่าจะมีการต่อต้านกัน นี่เหมือนกับสงคราม ทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นแล้ว ไทยเราก็ควรจะเห็นเป็นบทเรียนตรงนี้ ว่าโลกมันกำลังวุ่นวาย เราจะอยู่อย่างไรในโลกที่วุ่นวายให้ใจไม่วายวุ่น ก็ต้องปฏิบัติธรรม สร้างสมบุญไว้ก่อนนะ ถ้าหากว่ามันถึงคราววิกฤตของโลกจริงๆบุญจะได้รักษาเทวดาจะได้คุ้มครองเรา ให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตในการทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ต่อไป นะ วันนี้หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ของเราก็คือ กตัญญูกตเวทีต่อ พ่อแม่ผู้มีพระคุณ จะทางใดทางหนึ่งก็ได้ทั้ง ความ พร้อมแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน การตอบแทนอาจจะว่าแตกต่างกันบ้าง เราจึงควรทำ หน้าที่ในลักษณะที่เรา ทำได้ดี นะ ให้ท่านได้มีความ สุขมีความสบายใจ เข้าถึงธรรมะ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ทั้งเราทั้งท่านนั่นแหละ <laughs> ให้ท่านก็เหมือนกับให้เราเราทำตัวอย่างวันนี้ลูกหลานของเราก็ดูเป็นตัวอย่าง หากเรามีบุญได้อยู่จนแก่จนเฒ่าลูกหลานก็จะได้ปฏิบัติดี ต่อเรา เหมือนเรามองผู้สูงอายุทั้งหลายเป็นผู้ชนียบุคคลบุคคลที่ควรบูชา กราบไหว้ขอพรท่าน อาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญกุศล น้อมนำให้ถึงท่าน และท่านก็จะตอบแทนเราด้วย พรอันประเสริฐ ให้เรามีสุขสวัสดิ์พิพัฒนาเจริญ ตลอดกาลตลอดไปนั่นคือสิ่งที่ ควรปฏิบัติต่อกัน นะ การรดน้ำการ ทำบุญต่างๆนะ นี่พูดถึงเจดีย์ทรายเมื่อกี้ เมื่อวันซืนนี้ไปทำบุญเจดีย์ดินแล้วก็เจดีย์หิน เจดีย์กองเล็กๆ ไม่สูงมาก ที่วัดมะกอกเหนือ ญาติโยมบางท่านก็ร่วมบุญไปแล้ว เจ้าวาดนี้ประกาศว่า บุญกองดินกองละ999 999 บาท อาตมาก็ถามเจ้าวาดว่าอ๋อนี่ต้มตีแล้วนะ แล้วป้องกันน้ำท่วมได้ไหมครับ ท่านก็บอกว่า ป้องกันไม่ได้ 100% หรอก แต่ก็จะดีขึ้น การไหลของน้ำเวลาน้ำ ท่วมมาก็จะได้สะดวก หรือว่ารถที่มาประกอบ ศาสนกิจทางศาสนาพิธีกรรม วันสำคัญต่างๆเวลาโยมมาทำบุญที่วัดก็จะได้จอดได้ดี ไม่เป็น โคลนตม เนี่ยบุญเห็นไหมท่านผู้ฟังฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ใกล้วัดไหนไปวัดนั้น หรือช่วงสงกรานต์อย่างนี้บางคนก็ชอบทำบุญด้วยการ ปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นความเชื่อ บางคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง บางคนก็เชื่อ เต็ม 100% บางคนก็ไม่เชื่อเสียเลย แต่จริงๆแล้วอานิสงส์มันมีนะ การที่เราได้ให้ชีวิตผู้อื่นเราก็ได้ชีวิตอานิสงส์ คือจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนนาน นะมีความปลอดภัย รอดพ้นจากปัญหาและอุปสรรค เช่นช่วงสงกรานต์อย่างนี้ท่านขับรถไปเนี่ย เกิดสมมุติ ตำรวจ ตั้งด่าน ดักจับ คนที่ดวงซวยอาจจะถูกจับก็ได้ ใบขับขี่ขาดหมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัดนิรภัย โดนจับโดนปรับไป แต่คนที่มีบุญบางทีอาจจะหลุดรอดไปได้ <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทำบุญเพื่อให้รอดจากการตำรวจจับนะแต่ยกตัวอย่างบางกรณีบางครั้งใช่ไหม หรือบางทีก็เกิดอุบัติเหตุ ญาติโยมเดินทางช่วง7วันอันตราย10วันอันตรายช่วงนี้ คงจะเห็นแล้วใช่ไหมข้างถนนข้างทางรถลงไปอยู่ในบ่อในคู ชนเสาไฟฟ้า โชคดีที่ อุบัติเหตุนั้นไม่ใช่เราและก็ไม่ใช่ญาติของเรา แต่ถ้าเกิดว่า เกิดขึ้นกับเราแสดงว่าอ๋อดวงซวย บุญไม่รักษาเทวดาไม่คุ้มครอง เนี่ยคนที่ทำบุญ ก็จะช่วยเรื่องของความปลอดภัย นะ หรือ เราจะไม่ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว เราจะเป็นคนที่มีอิสรภาพ ในการดำเนินชีวิต เมื่ออานิสงส์มันบังเกิด นะเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย นะ เทวดาเขาดูอยู่ก็เห็นอยู่นะ เราฟ้ามีตามันทำความดีนี่ เขาบันทึกไว้ในแผ่นทองคำ นะว่าคนนั้นทำความดีทำบุญวันนั้นวันนี้ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและก็ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมท่านผู้ฟัง รูปธรรมนี่มีจริงๆนะ ท่านเคยไปวัดไหนเห็นไหมเวลาเราไปทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นพุ่มผ้าป่าพุ่มกฐินหรือว่าตู้บริจาค บางที่บางวัดนี่เขาจะมีบัญชีลงชื่อเอาไว้ นายกนายขอนางคอคนนั้นคนนี้ ทำบุญเท่านั้นเท่านี้นั่น ทีนี้เทวดาเขาก็บันทึกเอาไว้เหมือนกัน เป็นที่รักของเทวดา หากเราสิ้นบุญจากโลกนี้ ก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และถ้ามีบุญมากจริงๆก็เป็นพื้นฐานเป็นบาทฐานให้เราเข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตกาล เนี่ยฉะนั้น เรื่องของบุญในเทศกาลอย่าเห็นว่าเล็กน้อย นะ ไม่ว่าจะมีปีละครั้ง แต่ว่า ทุกปีนี้ต้องทำให้ได้บุญทุกครั้ง นะเหมือนวันนี้ มีโอกาสทำบุญให้มาก นะ ทำบุญที่ จากใกล้ก่อน ที่บ้านที่ครอบครัวของเรา แล้วก็ไป ที่สาธารณชนต่อไป นะ ในวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่าย อ๋อไม่ใช่วันนี้เมื่อผ่านมาแล้วเมื่อวานเดินทางไป ทำบุญนะ อ้าวท่านผู้ฟัง ฉะนั้นวันสงกรานต์นี่ บอกแล้วหัวใจสำคัญก็คือ กตัญญูกตเวที นะไอ้เรื่องรดน้ำสาดน้ำนั้นเป็นเรื่องเรียกว่าเล็กน้อย แต่ว่าความสำคัญที่สุดก็คือ นึกถึงผู้มีพระคุณ ก็คือพ่อแม่ปู่ตายายนั่นแหละ สิ่งที่ลูกหลานควรจะเตรียมไปวันนี้ก็คือ ถ้าได้พวงมาลัยสวยๆดอกมะลิสวยๆขันน้ำสวยๆ ก็ดีนะ หรือว่า ใส่ซองใส่ปัจจัยไปก็ได้ นี่บางท่านบางบ้านนี่ลูกหลาน เอาปัจจัยไปให้ท่านใช่ไหม อยู่3 วัน 5 วันพอ วันจะเดินทางกลับ ไปที่ทำงานนี่ ตกลงก็มากว่าให้แล้ว <laughs> ก็การน้ำมันรถก็การเดินทางแล้วพ่อแม่คุณย่าคุณยายก็ใจดีนะ ให้กลับคืนมากกว่าที่ลูกหลานให้อีก วันตะโกปฏิวันตนัง ไหว้ท่านท่านให้เราตอบให้ท่านท่านให้ท่านตอบ นะ เนี่ยของต่ำ เรียกว่าเท้าใช่ไหมคนมองว่าเท้าเป็นของต่ำ แต่ลูกหลานคนไหนสามารถยกเท้าของพ่อแม่ผู้มีพระคุณมา จรดที่ศีรษะ หรือว่าเอาเท้าพ่อแม่มาเหยียบวัวได้ลูกคนนั้นจะมีความเจริญ แต่ไม่ใช่แซงทำนะทำด้วยจิตที่น้อมเคารพคารวะ เทิดทูนบูชาจริงๆนึกถึงบุญคุณท่านจริงๆทำด้วยจิตใจที่สงบตั้งใจทำเนี่ยก็จะเป็นอานิสงส์มาก ทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญ นะหรือท่องเอาไว้ในใจก็ได้ เนี่ยสมัยเด็กๆสมัยนักเรียนนี่เราก็มีบทสวดใช่ไหมบทท่องทำนองสรพัญญะ อนันตคุณสัมปนาชเนติชนกาอุโภ ไมหังมาตาปิตุนังวะ ปาเทวันตามิสาทระสาทรังนะพ่อแม่หาคุณประมาณที่สุดไม่ได้ ดุจบิดรมารดา อาตมภาพเวลามีโอกาสไปฉันข้าวที่บ้านนี่จะท่องบทนี้ประจำ จริงๆพระเวลาพิจารณาอาหารใช่ไหม ปาทิสังกายโยนิโสปิณฑปาตังปริเสวามิ แต่อาตมาก็ไม่เคยลืมที่จะท่องบทนี้ในใจเป็นประจำ พ่อแม่ยกกับข้าวอาหารมาประเคนให้เราได้ ฉันให้เราได้รับประทานได้กินนี่ ก็นึกถึงบุญคุณของท่าน ญาติโยมก็ใช้ได้นะ บทนี้อนันตคุณสัมปันนาชเนจิตชนกาอุโภ ไมหังมาตาปิตุตังวะ เนี่ยนึกถึงบุญคุณ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังก็นึกถึงบุญคุณ แต่ว่า เมื่อทำความดีทำบุญแล้วเนี่ยเราก็ตามนิสัยของคนไทยนะ มักจะไปหาความสนุกความบันเทิง สมัยก่อนความสนุกความบันเทิงเนี่ย มีในพื้นที่ของวัดเหมือนกันนะ เช่นการเล่นการพนัน แต่ว่าทราบว่าตอนนี้ ทางรัฐบาลนี่ก็ไม่ได้ให้ผ่านนะที่เขาจะมีคาสิโนนะ ก็ต้องถูกคัดค้านไป โดยเฉพาะในทางศาสนา วันก่อนวัดรังแคบเข้ามาขอคำปรึกษาจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ว่าเรื่องของอบายมุขภายในวัด หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ให้คำแนะนำไปว่าจริงๆเจ้าวาดนั้นมีอำนาจ และก็ร่วมกับทางบ้านเมือง ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจ ร่างกติกาขึ้นมา แต่ว่าในทางกฎหมายก็มี มติของมส.ก็ วาง บทเอาไว้แล้วว่าแต่ละวัดนั้นไม่ควรมีการ